ชิบะถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่นักลงทุนไว้ใจมากที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ ทั้งอันดับและก็แรงของการตัดสินใจของนักลงทุนรายใหญ่ ฉะนั้นแนวโน้มชิบะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
คุณไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับชิบะก็จัดอยู่ในอันดับที่ต้นๆเลย คือความมั่นใจของนักลงทุนในตลาดอยู่อันดับที่สี่ และแนวโน้มของชิบะจะมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมถึงตอนนี้นะครับ เรื่องของอันดับใน Coin Market Cap ก็มีการไต่แรงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นชิบะยังอยู่ในช่วงของการพักเบรกนะตอนนี้นะครับ ต้องรอ Bitcoin ที่จะพุ่งไปก่อนนะครับ หรือมีการไต่ระดับ ซึ่งผมว่าชิบะเนี่ยอยู่ในช่วงตลาด bullish ได้ แต่อยู่ในกรอบนะครับของ Bitcoin นะครับ ถ้า Bitcoin ไปชิบะก็ไป ฉะนั้นช่วงนี้ใครถือก็ต้องอดทนหน่อยนะครับ เนื่องจากชิบะเนี่ยมันตาม Bitcoin อย่างเดียวแล้ว ฉะนั้นต้องมานั่งลุ้นนะครับว่าชิบะเรียมจะช่วยให้นักลงทุนรายใหญ่ตัดสินใจในการเอาชิบะมาระเบิดราคาในกระดานหรือไม่ ฉะนั้นเราต้องไปติดตามในประเด็นแต่ละประเด็นด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้รวมถึงเราจะมี FLOKI ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็มาดูชมข่าวแรกด้วยกันนะครับ เนื่องจาก Sentifi นะครับ เป็นการวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่น่าลงทุนมากที่สุดนะครับ จริงๆก็มี ห้า อันดับ อันดับที่สี่เนี่ยเป็นชิบะนะครับ อันดับที่ห้าเป็นครอนอสนะครับ อันดับที่หนึ่งก็จะเป็น BitTorrent นะครับ อันดับที่สองก็เป็น วาร์ฟ นะครับ อย่างเงี้ยนะ เขาก็มีการให้คะแนนนะครับ เรามาดูคะแนนของชิบะด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าได้ประมาณ สี่สิบหก คะแนนนะครับ โดยรวม ฉะนั้นความน่าสนใจอ่ะเรื่องของการเก็งกำไรอ่ะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหลายท่านบอกว่าทำไมนะครับ ต้อง ต้องพูดเรื่องนี้นะครับ จริงๆอ่ะคือ Crypto dot com ก็เป็นกระดานใหญ่อันหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขา เขาทำเรื่องกระดานเนี่ยเป็นหน้าหนึ่งของธุรกิจ อีกหน้าหนึ่งนะครับ คือเรื่องของการชำระเงิน ตอนนี้เขาได้ประกาศรวมกับ Apple Pay นะครับ เป็นวิธีการชำระเงินด้วย และมีการเข้าถึงผู้ใช้ในอเมริกาเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่น่าดึงดูดใจนะครับสำหรับนักลงทุนอย่างมากเลยนะครับ หลังจากมีการอัปเกรดโปรแกรมรางวัลของ Visa Card นะครับ ของ Crypto dot com เมื่อประมาณต้นเดือนพฤษภา ซึ่งเราก็จะทำให้เห็นนะครับว่าตอนนี้ชิบะเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่า รายใหญ่เนี่ยน่าจะเข้ามาลงทุนนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเศรษฐกิจ recession นะครับ นั้นชิบะเนี่ยน่าเป็นประตูเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งเลยนะครับ ที่คนอเมริกันเนี่ยจะเข้ามาถือนะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญมีมนี่นะครับ คนที่จะเข้าถึง Bitcoin ก็มีไม่กี่คนนะครับ ถ้าเกิดในช่วงเศรษฐกิจ recession อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะต่อสู้ได้ก็ต้องใช้ชิบะแหละ เป็นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ Dogecoin และเหรียญมีมตัวอื่น อย่าง อ่า Luna Classic ด้วย นั้นข้อมูลตรงนี้นะครับ มีความน่าสนใจมากเนาะ เราได้พูดถึง Crypto dot com นะครับ ว่านักลงทุนรายใหญ่เนี่ยจะเข้ามาในการลงทุน ใช่ไหม ฉะนั้นข่าวดีอีกอย่างนะครับ คือ Crypto นะครับ .com เนี่ย ยกเลิกนะครับ เรื่องของการ earn Dogecoin กับ SHIBA INU แล้วจากโปรแกรมการ earn earn คือการฝากนะครับ หมายความว่า SHIBA INU เนี่ยอาจจะทะลักเข้ามาในตลาด แล้ววาฬเนี่ยจะคอยเก็บเพิ่มอย่างแน่นอน รอเวลานะครับ เรื่องนี้นะครับ เนื่องจากแพลตฟอร์ม Crypto dot com เนี่ยก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทั้งเทรดเนาะเราก็ทั้ง earn ทั้ง saving ทั้งทั้ง staking ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ระบบการฝากบางอย่างเนี่ยเขาเอาออกมาแล้ว แปลว่ารายใหญ่เขาเห็นแล้วนะครับว่า SHIBA INU เนี่ยใกล้ถึงเวลาเหมือนกัน ชิบะตอนอินุตอนนี้นะ ถ้าเกิดจัดอันดับนะครับ ก็อยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งตอนนี้แซงทอนไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะแซงไดนะครับ ที่เป็นเหรียญ stablecoin สายสายของ MakerDAO อ่ะนะครับ ก็เหลืออยู่นะครับ ที่จะต้องทำการแซงให้ได้ แล้ววันนี้ Blue One ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม นะครับ ได้รวมโทเค็นชิบะทั้งหมดนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์นะครับ เออ ล้านชิบะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านนะครับ ดอลลาร์นะ ในวันพุธนะครับ ก็วาฬ Ethereum ก็ถือกันเยอะนะครับ ฉะนั้นตอนนี้วาฬต่างๆเขาก็เร่งแล้วล่ะนะครับ เตรียมตัวจะเอาออกมาเทรดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูว่าทำ Market Cap ไปได้เท่าไหร่นะครับ ครั้งนี้ถ้าเกิดทำ Market Cap ได้ดีศูนย์น่าจะหายสักสามตัวนะนะครับ ซึ่งใครหลายคนก็ไม่คาดฝันนะ เพราะว่าบอกว่า Bitcoin น่า น่าจะ น่าจะมีการแซง Bitcoin Ethereum นะครับ ต้องดูตลาดอีกทีนะ ว่าตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ แต่มีโอกาสนะ เพราะว่าชิบะนะครับ มันโดน โดนเก็บมานานนะครับ โดนฝากมานานเนาะ คนไม่ค่อยเอาออกมาเทรดนะครับ ก็เลยกลายเป็นเหรียญนิ่งไปแทน ตอนนี้ก็มีข่าวอีกข่าวน่าติดตามนะครับ คือเหรียญมีมอย่าง FLOKI นะครับ ก็เพราะว่า FLOKI ตอนนี้ บรรดาวานวานเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับ แล้วกลายเป็นเหรียญที่ ที่น่าจับตามองของวาฬนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ ที่ออกมาเป็นรูปสามมิตินะครับ หรือ ทรี ดี อ่ะนะครับ ก็มีการ การปล่อยออกมาขายแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีการร่วมกับ Mooncat นะครับ ซึ่ง Mooncat เป็นทีมงานหลักของ FLOKI นะครับ ได้เข้ามาทำเรื่องของ U อ่า เอ็น เอฟ ที โดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้น FLOKI คือเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อีลอน มัสก์เนี่ย เข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะครับ เข้ามาโปรโมท เข้ามากาวกันเต็มที่เลยนะครับ ทำให้ FLOKI เนี่ย ก็เป็น เหรียญที่ติดเทรนด์บน Twitter นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีลอนนะครับ ได้ประกาศให้ให้คนรู้จักกับ FLOKI นะครับ แล้วหลังจากนั้น FLOKI ก็มีการ พัฒนามากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการตลาด เอาแหละนะครับ FLOKI ตอนนี้นะครับ ก็มีข่าวหนึ่งว่าเขาจะเขาเปลี่ยนจาก วี หนึ่ง มาเป็น วี สอง ละ อันนี้ไม่ได้หมายถึงอุปทานนะครับ อันนี้หมายถึงผู้บริหารนะครับ เขาจะเข้ามาทำเรื่องเกี่ยวกับ มหาลัยคริปโตนะ ในแพลตฟอร์มของ FLOKI นะครับ เขาก็เลยพยายามที่จะ ให้มีผู้บริหารตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะติเปลี่ยนทีมพัฒนาด้วยนะครับ เพราะว่า เขาต้องการให้ FLOKI มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ FLOKI ตอนนี้นะครับ ก็มีวาฬ บี เอส ซี Scan เนี่ยนะครับ โดยใช้เครื่องมือของ บี เอส ซี Scan หรือวาฬ บี เอส ซี ผู้ถือครองเนี่ยนะครับ ในขณะนี้ก็ มีประมาณ สามแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบแปด รายนะครับ แล้วก็ FLOKI เนี่ยมีแคมเปญการตลาดมากนะครับ แล้วตอนนี้ FLOKI ก็มี มีเกมด้วยนะครับ ที่ชื่อ Valhalla FLOKI หรือ Valhalla Alpha Battle Arena เนี่ยนะครับ ก็มีการ การเปิดเกมนี้ขึ้นมานะครับ ให้เล่นก็น่าจะ ทำให้ FLOKI เนี่ยนะครับ ราคาน่าจะไปแหละนะ เกมนี้ก็ถึงแม้ว่าเป็นเกมแบบ แบบไม่ค่อยฮิตอะไรมากนะครับ แต่ก็ เหรียญ FLOKI ก็อย่างที่บอกนะ มันเป็นเหรียญกาวนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ มีวาฬเข้ามาเล่นนะครับ มีวาฬเข้ามาถือเยอะค่อนข้างเยอะนะ นะครับ ฉะนั้น FLOKI ตอนนี้ก็กำลังจะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชนของตัวเองด้วยนะครับ พัฒนาเว็บไซต์ แล้วก็ พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของ ของอ่าแพลตฟอร์ม DeFi ของตัวเองด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของในอนาคตแหละนะ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักมาได้ที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน แล้วเรามีกลุ่ม Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม FLOKI แล้วก็ Shiba ด้วย ทักมาที่เพจได้นะครับ เรามีอีกหนึ่งสปอนเซอร์ ก็คือเหรียญ StarNet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำค้ำประกันโดย SHIBA INU สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกันนะครับ รายละเอียดคุณต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเองนะ เพราะความการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU กับ FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ทาง เอ็กซ์ ที ดอท คอม หรือ เอ็กซ์ ที Exchange นะครับ ก็มีการแจก เอ็กซ์ ที นะ ตามจำนวนต่างๆนะครับ ตามรางวัลที่เขาให้ตั้งแต่ first prize second prize third prize นะครับ fourth prize นะครับ ก็จะได้ เอ็กซ์ ที จำนวนโทเค็นที่แตกต่างกัน แล้วก็มีอ่า ยี่สิบ random winner ด้วยนะครับ สำหรับผู้ชนะ ยี่สิบ ท่านนะครับ ก็จะได้ ห้า เอ็กซ์ ที token ก็จะมีลำดับในการให้นะ แล้วก็สเกลในการให้ด้วยนะครับ รวมถึง การแจกเนี่ยนะครับ จะเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ประมาณเที่ยงจนถึงสิ้นสุดวันที่ประมาณ สิบเอ็ด กรกฎาคมประมาณ หกโมงนะครับ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด ก็น่าจะเป็นเวลาของ ของทางบ้านเขานะนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เวลาในประเทศไทย เอาแหละเขาก็มีการแจก เอ็กซ์ ที นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับ อยากจะสนใจนะ ที่จะได้ AirDrop ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำเลยลอง อ่ากดเข้าไปที่ใต้โพสต์นะนะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ สามารถเข้าไปตามเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะรับ เอ็กซ์ ที Token นะ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีทิปให้มีอะไรให้นะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ ก็ลองคลิกเข้ามาใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตรง description นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย เพื่อจะหาเอา AirDrop นะ จาก เอ็กซ์ ที ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ